โอเคคุณผู้ชมครับก็คือจริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องนี้ถามว่าพูดถึงเรื่องนี้เรื่องอะไรคือเรื่องของนักข่าวภาคสนามของแต่ละช่อง คือเราอ่านข่าวกันเนี่ยแล้วเวลาเราดูข่าวกันเราก็จะเห็นเลยนะว่าแต่ละช่องเนี่ยเขาจะมีนักข่าวภาคสนามเนี่ยก็ลงไปทำข่าวกัน
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะเอาตรงเลยนะเราจะเห็นทุกวันที่เวลามีข่าวที่เวลามีนักข่าวภาคสนามเขาลงเนี่ยจะมีคนพูดอยู่เสมอว่า ขอวาร์ปคนนั้นหน่อยขอวาร์ปคนนี้หน่อยน้องคือเอาง่ายๆไม่ดูข่าว
ค่ะ ค่ะไม่ได้ตั้งใจฟังเนื้อหาด้วย
ไม่ตั้งใจฟังเนื้อหาชีวิตวันๆตั้งใจดูแต่ <laughs> น้องนักข่าว
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็บอกกันว่าเถียงกันว่า
อืม
คนนั้นสวยคนนี้สวยเอาวันนี้เดี๋ยวให้ดูหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
<coughs> ให้ดูก่อนนะแต่ยังไม่ได้มีการให้ส่งประกวดนะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะว่าแบบคนนี้ที่เขามีการคัดกันเข้ามานะแต่นี่ยังมีอีกเรื่อยๆนะเดี๋ยวให้ดูเอ้าไปดูก่อนเลยเอาน้องเลิฟก่อนไทยรัฐคุณอุ๋ยภาคภูมิส่งเข้าประกวดมานี่
ค่ะ อืม ค่ะ นะ
นะ <coughs> น้องเลิฟนะครับมีน้องเลิฟนะครับอยู่ไทยรัฐนะอ้าวดูหน้าดีๆนะ โอเคไหมนี่น้องเลิฟนะ หลังจากนั้นครับไปน้องกิ๊กหน่อยน้องกิ๊กช่องวัน
น้องกิ๊ก ค่ะ
น้องกิ๊กช่องวัน
โอ
นี้่เป็นไง น้องกิ๊กช่องวันเห็นไหมล่ะยิ้มมุมปากเห็นไหม
อืม
ตาโตใส่ big eye นะรูปนี้สวยเห็นไหมล่ะ เอาน้องจะจริงช่องวันอีกหนึ่ง น้องจะจริงช่องวันมาน้องจะจริงจะจริงหรือจะปลอมอันนี้ต้องพิสูจน์กันเอาเองจะจริงนะจ๊ะ
โอ้
นี่
อืม
เป็นไงสวยไหมล่ะสวยนะ เอาไปดู PPTV หน่อย PPTV น้องกิฟต์ น้องกิฟต์หน่อยน้องกิฟต์ PPTV น้องกิฟต์
โอ
น้องกิฟต์เห็น้ไหม ว่าไม่ได้
โอ้สวยนะคะ
เห็นไหม
สวย
นางสวยไหมล่ะ
ค่ะ
นี่น้องกิฟต์นะจาก PPTV นะ เอาเป็นน้องส้มหน่อยน้องส้มน้องส้ม INN
ค่ะ
น้องส้มน้องส้ม
โอ้น่ารักค่ะ
เห็นไหมล่ะนี่น้องส้ม INN นี่นะอันนี้คือผ่านการคัดเลือกเข้ามานะ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
อืม
นี่น้องส้มนะ นัตตี้หน่อย นัตตี้ข่าวสด
ข่าวสด
นัตตี้ข่าวสดมา
อืม
นี่เดี๋ยวดูนี
นี่
มาแล้วเห็นไหม่ล่ะนัตตี้เห็นไหม นี่นะ
อืม
เมื่อกี้คนยังดูอยู่น้อยอยู่เลยนะพอเปิดหน้าภาคสนามปุ๊บโอ้โหมันเข้ามาปั๊บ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 
โอ้โห
นี่นะ
ค่ะ
นี่นัตตี้ข่าวสดนะส่งเข้าประกวดนะ มีอีกไหมมีอีกนะเอาเป็น
มี
เอาน้องจูนหน่อยน้องจูนช่อง7เอาน้องจูนช่อง7
อืมนี่
นี
่
น้องจูนนะ สุพิศรา
ค่ะ
นี่นะครับนี่โอ้โหแม้แต่ละที่นะเขาสวยๆงั้นนะเห็นไหมล่ะ
อืม
เอาไปดู ช่อง3หน่อยช่อง3หน่อย เอามาน้องเฟิร์นก่อนน้องเฟิร์นช่อง3น้องเฟิร์นมาน้องเฟิร์น
อ่าน่ารักค่ะ
น้องเฟิร์นนี่น้องเฟิร์นส่งเข้าประกวดนะช่อง3นะภาคสนามนะ
อืม
นี่น้องเฟิร์นนะเห็นไหมล่ะเห็นไหมตาเป็นสระอิเลย นี่
น่ารักค่ะ
น้องเฟิร์นนะเอาน้องไม้น้องไม้มา
อืม
น้องไม้
อืม
นี่นะอย่าถามหาถาปณีนะถาปณีนะเขาดุนลายคามไปแล้ว
น้องแยม
น้องแยมนะอันนั้นนะอันนี้น้องไม้นะน้องไม้เห็นไหมกินแตงโมนะถือแตงโมไง เห็นไหมล่ะ นี่อันนี้เรื่องราวเช้านี้ออนไลน์เห็นไหม
ค่ะ
เอาน้องพึ่งน้องพึ่งตัวความหวังของเรามา น้องพึ่งมานี่น้องพึ่งนะยิ้มเห็นไหมสยะยิ้มเห็นไหมล่ะ
อืมมีรูปที่น้องหันหลังเมื่อวาน
นี่น้องพึ่งนะ
ค่ะ นี่
นี่น้องพึ่งนะ ไปดูตัวเต็งหน่อย
ตัวเต็ง
ตัวเต็ง ไอรินอมริน
ค่ะ
มาไอรินอมริน
อ
โอ้นืี่ก็ตัวเต็ง
ม ค่ะ
นี่นะไอ้ทนายไพศาลนั่งอยู่หนวดกระดิกนะหนวดกระดิกนะคุณอย่าเอามือปาดปากนะฮะนี่นะครับ โดนัทอมรินมา
โอ้น่ารัก
โดนัทอมรินเห็นไหม
อืมสวยค่ะ
เห็นไหมวิดวิวกันใหญ่นะ
อ
โอ้โหืนี่นะตายแล้วนี่ส่งโอ้ตายแล้วอ่านไม่ทันเลยว่า
ม
นี่นะ นี่โดนัทนะเอาไปดูตัวเต็งที่เรียกว่าเต็งลายคลามกันเลย
อืม อืม
แตงกวาช่อง8มาคุณพุทธอภิวันส่งมาแล้ว
น่า
แตงกวามาแล้ว
อืม
นี่แตงกวาช่อง8นะ
อืม
ช่อง8นี่อยากรู้ใครคัดเลือกผมอยากจะ ไปช่วยคัดเลือกจริงๆเลยนะ
ค่ะ
แหมคือเขาได้เทสนะแต่ละคนน่ารักมาก ดูนี่นะน้องตองช่อง8มาน้องตอง น้องตองช่อง 8 นี่น้องตองช่อง 8เห็นไหม
อ้าว อืม
น้องตองไม่ใช่ข้างหลังนะหมวกเขียวนะไม่ใช่ตองนะ เอาเปิดมาที่เมื่อกี้ไม่ใช่น้องตองคนเมื่อกี้นะ นั่นข้างหลังนั่นไม่ใช่นะ อันนั้นเป็นป้าขายอาหารเดี๋ยวไปคิดเป็นน้องตอง
อืม
สุดท้ายของวันนี้ แผ่นฟิล์ม
โอ
นี้
โอ้โห
่ น้องแผ่นฟิล์มจากช่อง8คุณพุทธอภิวรรณ
ค่ะ เห็นทีมงานบอกว่าน้องเป็นคนตลกเป็นคนฮาฮา
ส่งเข้าประกวด พี่ก็ฮา นี่น้องแผ่นฟิล์มมีรูปเดียวอ่ะมีอีกนี่
ค่ะ โอ้มีเยอะเลยค่ะของน้องแผ่นฟิล์ม
น้องแผ่นฟิล์มเนี่ยกูเห็นส่งคลิปมาด้วยนะ ฮะ น้องแผ่นฟิล์มเนี่ยไหนเปิดมาสิ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกแหมมันถ้าเปิดรูปนั้นชนะเลยใช่
อ๋อเหรอ
เขาบอกถ้าเปิดคลิปนั้นชนะเลย
นึกเดาไม่ถูกเลยว่ารูปไหนถึงจะชนะ
เขาบอกน้องแผ่นฟิล์มถ้าเปิดคลิปนั้นมานี่ ชนะแน่นอนเขาบอกชนะเอาไปกินเลยเขาบอกงี้เลย
ค่ะ
เปิดไม่ได้เขาเปิดไม่ได้เดี๋ยวชนะเขาบอกเขาเก็บไว้ก่อน โอ้ยเอานี่นะก็คือเป็นสีสันของวงการสื่อสารมวลชน
ค่ะเอาโห
นะครับ นี่ คุณผู้ชมลองดูแล้วกันนี่
นี่
นางฟ้าภาคสนามเห็นไหมล่ะ
แม่
นี่แต่ละที่เห็นไหม
ค่ะ
นี่นะ
ส่งเพิ่มได้ไหมคะจากนี้
ส่งเพิ่มได้ส่งเพิ่มได้ ส่งเพิ่มกันได้ นี่นะ
เดี๋ยวรอ Workpoint ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวมีเวิร์กพอยต์นะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอส่งมานะ
ค่ะ
ฮะ อ๋อรออยู่นะบอกเวิร์กพอยต์ก็รออยู่ยังมีอีกหลายที่เดี๋ยวจะส่งมาให้
อืม ค่ะ
นี่นะครับเห็นไหมล่ะ
<laughs> น้องๆน่ารักค่ะเก่งด้วย
นี่นะ
อืม
หลายคนถามเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เขาพูดถึงช่องนู้นช่องนี้กันได้แล้วเหรอในช่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันหมดสมัยแล้วหมดสมัยแล้วไอ้ที่แบบไปตีกันเนี่ยเอาตรงๆไอ้เรื่องของคู่แข่งทางธุรกิจทางการค้ามันมีอยู่แล้วทุกที่เป็นทุกที่แต่พอลงเวทีมันก็เป็นเพื่อนกัน
ได้ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นปกติเลยเหมือนนักมวยอ่ะขึ้นชกก็ต่อยต่อยกันพอลงมาก็กอดคอกินข้าวกินเหล้าอะไรกันก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
เหมือนกันนะสื่อก็เหมือนกันเวลาไปทำข่าวก็ไปทำด้วยกัน
อืม
ชิงข่าวชิงประเด็นกันก็มีเขาก็ต้องสู้กันแต่สุดท้ายพอจบข่าวเขาก็นั่งกินข้าวนั่งร้านเดียวกันโต๊ะเดียวกันน้องพวกนี้ก็เจอกัน
ค่ะ
เป็นธรรมดา
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็มีการ คุยกันผ่านถึงกันตลอดเวลาอย่างนี้เนาะ
อืม ค่ะพี่หนุ่มเชียร์คนไหนคะ
โอ้ยบอกไม่ได้สิ บอกไม่ได้สินะ
<laughs> เขียนก็ได้ค่ะเขียนติ๊กก็ได้
เอ้า ไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียนเดี๋ยวรอให้ครบก่อนเดี๋ยวรอให้ครบก่อนนะ
<laughs> อ๋อค่ะ